สวัสดีชาววันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสจะคิดมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะ เป็นช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคมเป็นของเดือนหน้านะคะ ถ้าเป็นวันเกิดก็จะเป็นปักของ สิบห้า วันนะคะทำให้เป็น สิบห้า วันค่ะ เอาล่ะ ดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์คิมอยู่ที่ใต้คลิปค่ะ และตรงนี้เป็นดูดวงแบบส่วนรวม เพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันตรงนี้นะคะ เรื่องราวมันสลับกันได้ คุณก็ไปสลับกันเอาเอง โอเคไหมคิมจะอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ เอาล่ะค่ะ วันพฤหัสความรักความสัมพันธ์คุณเป็นเช่นไรค่ะ มาดูหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง ที่ผ่านมาคุณเจออะไรค่ะ มาดูซิ ขอสับนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเปิดว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ เอาล่ะ ใบแรกของคุณค่ะ วันพฤหัสคุณได้ห้าเหรียญ อือหือทำไมอ่ะ ห้าเหรียญหกไม้เท้าค่ะ The High Priestess ค่ะ สิบถ้วยนะคะ เก้า เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็น King of Swords ขยาย King of Swords หน่อยสิ คิมได้ห้าถ้วย เอาล่ะ คนวันพฤหัสคุณกำลังมีประเด็นกับคนที่จบไปแล้วหรือเปล่า นะคะ คนที่จบไปแล้วหรือคนที่คุณเพิ่งจะจบหรือกำลังจะจบเนี่ย เขากำลังตามง้อให้กลับมาในชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ นะ คุณ คุณเหมือนเจอกำลังเจอเหตุการณ์ของการตามตื้อตามงอคุณ ทั้งที่ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันล่อแร่มาแล้วสักพักแล้ว หรือว่ามันอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะคะ นะ ทีนี้มาดูเขาสิ อันนี้คิมอ่านขำๆก่อนนะ ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะวันพฤหัส มาดูว่ามันเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงขอดูหน่อย เดี๋ยวขอสับสักหนึ่งอีกหนึ่งทีค่ะ เอาล่ะมา เขาคนนั้นของคุณค่ะวันพฤหัส มาดูว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร ไพ่มันจะคล้องจองกับคุณหรือไม่ มาดูซิ ใบแรกของคุณ ของเขาได้เจ็ดดาบ ทำไมเขาทำผิดเหรอ เก้าไม้เท้าค่ะ หกถ้วยค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ The Moon ค่ะ แล้วก็ Page of Wands เอาล่ะ คิมมองว่า คุณนะคะ อย่างที่บอกคุณอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ การนอกใจ หรือการที่เขาไปพูดคุยกับคนอื่นนะ ไปพูดคุยกับ อ่า คนที่มีประเด็น และคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้คุณรับไม่ได้นะ คน คนวันพฤหัสนะฮะ นะ คิมรู้สึกว่าตัวเขา และสิ่งที่คุณเจอตอนนี้คุณพย- เขาพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะฮะ ทั้งที่คุณก็เหมือนกับว่า ตัดแล้วอ่ะ คุณไม่อยากได้แล้ว ง่ายๆเลยนะ ดูเหมือนกับว่าคุณไม่อยากได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ค่ะ นะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมันจบแล้วเนี่ย มัน มันล้มแล้วล่ะ มันพัง คุณรู้สึกว่ามันพังแล้ว ด้วยการกระทำของคุณเนี่ยมันพังแล้วจริงๆนะคะ แต่อย่างที่บอกเขาก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตัวเขานะคะเป็นเจ็ดดาบอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ทำผิดจริงนะ ทำผิดจริง มีคนอื่นจริงๆค่ะนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าก้าวไม่เท้าก้าวไม่เท้าเนี่ย ปัญหาตรงนี้เขาอยากจะแก้ไขมันนะ เขาอาจจะพูดกับว่ากับคุณว่าเขาแค่คุยเฉยๆ เขาแค่คุยยังไม่ทันได้ได้มีอะไรเลย แค่เป็นกิ๊กกักกักกันเฉยๆ เพิ่งจะได้คุยกันแบบนั้นนะคะ ซึ่งเขามองว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วเขาก็ยอมรับผิดแหละว่าเขาผิดจริงๆนะคะ สิ่งที่เขาทำนะ เขาคิดว่าตัวคุณน่าจะให้อภัย เขาเลยพยายามที่จะมีคุณตรงนี้ค่ะนะคะ พยายามที่จะเรียกอธิบายหรือหรือพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะเพราะเหมือนเขาว่าเขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดไปอะไรแบบนั้นนะคะมีการที่จะพยายามเข้ามานะจริงๆนะ มีการพยายามพยายามจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะถามว่ากับคนนั้นเลิกคุยหรือยังคิมมองว่าเขามองว่าไม่จำเป็นต้องเลิกคุยเพราะเขายังไม่ได้ไปไหนกันเลยอะไรแบบนั้นคือเขาไม่ยังไม่ได้แยกไม่ได้แยกประเด็นเลยค่ะนะว่าเขาสมควรจะเลิกคุยกับคนนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาหาคุณหรือเปล่านะเพราะตอนนี้เขามองว่าเรื่องของคุณมันดูใหญ่กว่าเขาเลยลืมที่จะเคลียร์กับคนคนนั้นหรือเปล่านะคะว่าเขาจะไม่คุยแล้วนะคะเพราะคิมมองว่าเขาน่าจะบอกคุณว่าเขาจะไม่ทำอีกแบบนั้นอันนี้ขำๆอันนี้ขำๆทีนี้มาเจาะใจสิ มาเจาะใจคนเกิดวันพฤหัสค่ะ เอาล่ะมาดูคนเกิดวันพฤหัสสิ มาดูใจของคนที่เกิดพฤหัสค่ะว่าในใจของคุณเป็นเช่นไรนะคะคิมเห็นแค่คิมยังไม่เห็นความเสียใจของคุณนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าในใจคุณมันมีความเสียใจหรือเปล่าคิมเห็นแค่ว่าตัวคุณกำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้การตามตื้อตามง้อของคนที่ มันเหมือนมันจบไปแล้วหรือว่าการกำลังจะจบหรือว่าความสัมพันธ์กำลังแบบอยู่ในช่วงล่อแร่ล่อแร่อะไรแบบนั้นนะคะ เอาล่ะมาดูใจของคุณค่ะคนเกิดวันพฤหัส มาดูว่ามันเป็นเช่นไรใบแรกของคุณได้อะไร คุณได้ The Strength อือหือหกเหรียญค่ะสิบถ้วยค่ะสิบดาบแล้วก็เป็น King of Wands เออคุณรู้สึกว่าเหตุผลที่ คุณไปเจอกันหรืออะไรก็ตามคุณไม่ฟังเลยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ทนกับอะไรแบบนี้ค่ะใจคุณเนี่ยเสียใจไหมคิมไม่เห็นความเสียใจแต่คิมเห็นความเจ็บปวด คิมเห็นความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังของคุณนะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ทนกับอะไรแบบนี้ค่ะการแบ่งความรักไปคนอื่นคุณไม่โอเคเลยนะคะคุณไม่สนว่าใครจะเข้ามาหาเขาหรือเขาจะเข้าเข้าไปหาใครก่อนคุณมองว่าการกระทำมันมันค่อนข้างชัดเจนว่าคุณเลือกที่จะคุยกับอีกคนหนึ่งซึ่งคุณมองว่ามันนั่นแหละคือปัญหาของเรานะคะคือคุณไม่ได้มองมองเจตนาหรืออะไรค่ะนะคิมมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนแรงแล้วก็ชัดเจนเสมอว่า ถ้าไปคุยกับเขาก็ไปคุยเลยแล้วกันคุณก็ไม่เอาคุณจะไม่ทนกับอะไรเรื่องพวกนี้ค่ะนะคิมมองว่าคุณไม่ทนจริงๆนะคะสิบดาบเนี่ยมันเจ็บมากอะนะตัวเองนะมันเจ็บจริงๆค่ะนะมันเจ็บจนอย่างที่บอกว่า คุณอดทนกับมันอะไพ่ของคุณเนี่ยใบแรกเนี่ยเป็นความอดทนจริงๆนะ อดทนแล้วก็ไม่อยากไม่อยากพูดอะไรอีกแล้วมันมันมันคงมันคงจะหนักเกินไปแบบนั้นค่ะนะไม่ไหวแล้วค่ะอย่างที่บอกคุณก็ไม่สนเหมือนกันนะว่าใครจะเข้าไปหาใครก่อนอะไรเงี้ยคุณไม่สนคุณถือว่าผิดแล้วก็คือผิดทำผิดก็คือผิดอะไรแบบนั้นค่ะ ทีนี้มาดูเขาสิ มาดูเขาคนนั้นของคุณในใจของเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เอาล่ะมาดูเขาคนนั้นของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ มาดูว่าเขาคิดกับคุณยังไงในใจของเขา ใบแรกจากหกถ้วยค่ะสี่ไม้เท้าค่ะหนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ Judgment ค่ะแล้วก็เป็นสี่เหรียญอย่างที่บอกว่าตอนนี้ใจเขาเป็นไงใจเขารู้สึกว่าเขาหนักใจมากเขารู้สึกแย่มากณขณะนี้นะแย่มากค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าหกถ้วยเขาอยากได้ความความสัมพันธ์คืนคิมจะเลยอยากจะเลยดังๆนะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้คืนค่ะคืออย่างที่บอกว่าเขาอยากคุยอยากเคลียร์คุณมากจริงๆอะนะคะใจเขาเนี่ยมี judgment มาคุยเหอะมาเคลียร์เหอะคุยกันหน่อยไหมพูดกันหน่อยไหมแบบนั้นอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะหนึ่งเหรียญน่ะนะเขาอาจจะไม่ตั้งใจในสิ่งที่เขาทำแบบนั้นเขาไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้นะคะการที่เขาคุยอาจจะพูดคุยอะไรแบบนั้นคิมจะไม่ลึกถึงคำว่าเขามีอะไรกันแล้วคิมคิมไม่สามารถที่จะอ่านลึกได้ขนาดนั้นนะคะเพราะมันเป็นดวงส่วนรวมนะคิมก็พูดแค่นี้คิมก็ว่าคิมก็ลึกพออยู่แล้วนะคะและอย่างที่บอกว่าเขาไม่คิดว่ามันจะมันจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าอะไรที่มันลึกค่ะอย่างที่บอกว่ามันไม่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ณขณะนี้ใจเขามีอย่างเดียวคือการที่อยากได้คุณกลับมาตรงนี้ค่ะไม่อยากเสียคุณไปนะคะแล้วก็รู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลานะคะพยายามตามตื้อตามงอคุณพยายามดูคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเขาอาจจะไปส่องคุณใน ไอ จี ในนู่นในนี่ใน status ของคุณด้วยนะนะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าเออคุณโพสอะไรไหมคุณโพสอะไรถึงเขาหรือเปล่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรนั้นนั่นคือสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะคิมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความอยากที่จะให้คุณกลับมานะคะ อยากได้คุณคืนน่ะนะทีนี้มาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ เอาล่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เกิดพฤหัสค่ะเป็นช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเพราะฉะนั้นเหตุการณ์จะเกิดหนึ่งถึงสิบห้าเท่านั้นนะคะคิมไม่ได้บอกว่าเกิดสามเดือนจากนี้นะคิมไม่ได้พูดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแค่สองอาทิตย์เท่านี้เท่านั้นค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะมาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นจะได้กลับมาคุยกันไหมหรือว่ามันเลิกกันจริงๆคุณไม่เอาจริงๆขอดูหน่อย Justice ค่ะ Justice Ace of Cup ค่ะสิบดาบ The Sun ค่ะแล้วก็เป็นสิบถ้วยขยายตรงนี้ได้ The Strength ขยายตรงนี้อีกทีซิได้สิบไม้เท้าเออแล้วก็เป็น Queen of Wands อย่างที่บอกว่ามันจะยังเลิกกันไหมไม่เลิกหรอกนะคะอาจจะยังเลิกกันไม่ขาดจริงๆอย่างที่บอกว่าแต่คุณ อย่างที่บอกว่าคุณเจ็บและจำอ่ะมันเป็นอารมณ์ของคนที่เจ็บและจำค่ะความรักยังคงอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้หมดรักเขานะคิดมองว่ามันไม่ใช่ของการหมดรักค่ะมันเป็นความเจ็บปวดนึกออกไหมรักก็รักเจ็บก็เจ็บอย่างที่บอกว่าทุกอย่างที่คุณรู้มาเนี่ยมันคือ คือคุณเชื่อในสายตาตัวเองเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้ยินนะคะเพราะฉะนั้นคุณถามว่าคุณให้อภัยไหมณขณะนี้หนึ่งถึงสิบห้านี้ยังไม่ได้ให้อภัยค่ะไม่ใช่เป็นการให้อภัยแต่เป็นการที่ห่างกันแป๊บนึงก่อนไม่เลิกหรอกโอเคไม่เลิกแต่ห่างกันก่อนขอเวลาทำใจหน่อยนะคะขอเวลาให้ให้ให้มันดีขึ้นกว่านี้อย่ามาเขาเรียกว่าอะไรอย่ามา จะรีบเอาอะไรตอนนี้เลยคุณคงต้องการอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะอย่าอยู่กับความให้ให้ตัวเองได้คิดหรือว่า ให้ตัวเองได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรทำใจก่อนนะคะคือถ้ามันขอให้ตัวเองกลับไปคิดก่อนว่ามันมันมันโอเคไหมตัวเองถ้าเกิดตัวเองกลับมามันจะเป็นยังไงแบบนั้นค่ะนะคะคุณจะต้องชั่งใจตัวเองก่อนอีกเยอะเลยค่ะนะคะว่าจะเอายังไงกับเขานะคะเป็นช่วงที่คุณกับเขาจะห่างกันค่ะแต่ยังไม่เลิกนะคะไม่เลิกค่ะแต่เป็นการห่างกันเฉยๆนะคะห่างกันเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณยังอยากต้องการเขาอยู่ไหมอะไรแบบนั้นนะคะนี่คือคนที่เกิดวันพฤหัสนะทีนี้มาดูพี่เอ็นเจี๊ยบค่ะ มาดูว่าเขาต้องการแนะนำอะไรคุณหรือคุณสมควรจะทำยังไงหรือว่าเขามองมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงเอาล่ะมาดูซิ เอาล่ะมา พี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำอะไรคุณ พี่เอ็นเจี๊ยบบอกว่า Page of Swords Queen of Wands ค่ะ The Strength เอ่อ The Magician and The Temperance แล้วก็ The Hermit เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าตอนนี้คุณโกรธและคุณเหวี่ยงมาก ตัวคุณอยากจะออกไปแต่เขาอยากจะให้คุณ ทบทวนดีๆค่ะนะคะตอนนี้ความรู้สึกคุณความคิดคุณมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันไม่แน่นอนเลยเขาอยากให้คุณอยู่นิ่งๆและคิดไตร่ตรองดีๆค่ะว่าคุณจะออกไปจากตรงนี้หรือไม่หรือคุณจะยังอยู่ตรงนี้หรือจะให้โอกาสตัวเองลองกลับมาคบเขาแบบนั้นหรือให้โอกาสเขาแบบนั้นนะคะเขาต้องการให้คุณคิดเยอะๆนะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถจะแนะนำให้คุณไปคิดหรือให้คุณอยู่หรือให้คุณไปได้นะคะเขาแค่บอกว่าเอาให้ชัวร์เชื่อในเซนส์ตัวเองเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองค่ะว่าสมควรจะไปหรือสมควรจะอยู่นะคะทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้ความคิดต้องใช้เวลาอย่างที่บอกว่าหากคุณเลือกที่จะอยู่เงียบๆหรือห่างจากกันอยู่สักพักนึงมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะเพื่อจะได้ให้คุณได้คิดว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมใจคุณยังอยากมีเขาไหมแบบนั้นนะคะนะคะนั่นคือทั้งหมดของคนเกิดวันพฤหัสสำหรับคนที่มีคู่นะจ๊ะทีนี้จ้ะมาดูคนที่โสดดีกว่า พักเรื่องหนักๆนะคะมาดูคนโสดกันค่ะคนโสด มาดูว่า คุณเป็นเช่นไรบ้างที่ผ่านมาคนโสดแบบไม่มีคนคุยหรืออาจจะเลิกมาแล้วหรือแบบ คือแบบมีคนเข้ามาก็ไม่ใช่ก็ยังโสดอยู่แบบนั้นค่ะโสดมานานแล้วอะไรแบบนี้ขอดูหน่อยซิว่า อ่า ที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็นเช่นไรนี่คือคนโสดนะเอาล่ะค่ะคนโสด ขอดูหน่อยสิ คนโสดใบแรกค่ะ หนึ่งเหรียญ King of Wands สองถ้วยค่ะ หกถ้วย แล้วก็เป็นสิบไม้เท้าขยายตรงนี้ได้ The Sun นะ อย่างที่บอกว่าตัวคุณนะจ๊ะ มุ่งหน้าเรื่องเงิน คุณบอกเลยว่าคุณทำงานเพื่อหาเงิน แฟนมีเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แฟนมีเมื่อไหร่ก็ได้ แบบนั้นที่ทำงานกูก็มีนะคนจีบกูอะแต่กูยังไม่เอา กูอยากทำงานแบบนั้น คือตัวคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะ คุณอยากมีไหมอยากมี แต่คุณ เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมจะมีอะกูยังไม่พร้อมจะมีนะมึงอะไรแบบนั้นแล้วคุณหยิบสำรับนี้มาทำไม นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมจะมีนะคะยังไม่พร้อมจะมีค่ะขอทำงานเก็บตังค์นะคะเก็บตังค์นะคะคนที่เข้ามาณขณะนี้ขอคุยไปก่อนแล้วกันคือไม่มีสถานะให้นะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนั้นได้ไหมแบบนั้นค่ะตัวคุณดูเหมือนไม่รีบที่จะมีแฟนค่ะนะคะเพราะว่ามุ่งหน้าถึงถึงกับเรื่องเงินอย่างเดียวหนึ่งเหรียญนะคะมีหนึ่งเหรียญขึ้นตรงนี้ค่ะทีนี้มาดูหนึ่งถึงสิบห้าสิชีวิตคุณจะเป็นยังไงความสัมพันธ์คุณมันมันจะได้พัฒนาไหมหรือจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสมควรจะมีแฟนได้แล้วไหมขอดูหน่อยสิ เอาละค่ะใบแรกของคุณได้ The Sun เหมือนกันเลยนะ The Sun เหมือนอันบนเลยค่ะ The Sun เจ็ดดาบค่ะเก้าถ้วยค่ะเก้าดาบแล้วก็เป็น Queen of Cup ขยายตรงนี้ได้ Queen of Wands อย่างที่บอกว่าคนที่เข้ามาณขณะนี้หรือว่าหนึ่งถึงสิบห้านี้ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ เขาเป็นคนเจ้าชู้นี่หว่าพอรู้แค่นั้นคุณเลิกเลยค่ะเลิกคุยนะคะเพราะคุณไม่อยากเครียดคุณไม่อยาก toxic แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีแฟนก็ได้นะจริงๆอ่ะชีวิตนี้ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ค่ะเพราะคุณทำงานแล้วคุณมั่นคงมากในหน้าที่การงานของคุณนะคะคือเหมือนกับว่าคนคนที่โสดชาวพฤหัสเนี่ยด้วยความที่คุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วคุณแบบ เขาอ้าปากคุณก็เห็นลิ้นไก่แล้วแบบนั้นคือคุณถ้าคุณรู้สึกว่าสักนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเขาดูเจ้าชู้ปุ๊บเนี่ยคุณไม่ขอเสี่ยงคิมไม่เห็นคุณเสี่ยงกับอะไรค่ะนะคะคุณค่อนข้าง safe zone ทีเดียวเชียวในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าหนึ่งถึงสิบห้ามีคนเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์ของคนเจ้าชู้ค่ะนะคนเจ้าชู้อะไรแบบนั้นคนพูดจาดีๆเจ้าชู้คนหยอดคำหวานเก่งคุณรู้สึกว่าไอ้แบบนี้มันไม่ work แล้วแบบนั้นค่ะนะคุณก็จะเลิกค่ะคิมมองว่ามันยังไม่มีแฟนหรอกแค่คนเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเล็กๆมีความรู้สึกเล็กๆแต่ก็หมดไปค่ะด้วยความที่คุณค่อนข้างตัดทุกอย่างได้ไวพอสมควรนะคะนี่คือทั้งหมดของคนเกิดวันพฤหัสค่ะและต่อไปคิมจะเปิดวันศุกร์นะคะวันนี้คนพฤหัสจากคิมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย